วันนี้มีลูกค้าจองสองคันครับเงินสดทั้งคู่เลยครับ คันนี้จะไปชัยภูมิภูเขียวครับ นี่ครับจองแล้วเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์สามอย่างพร้อมเดินทางไปภูเขียวครับนี่ครับลูกค้าได้รถหมายเลข หนึ่งหกสองหนึ่งครับแหม คันนี้ ไปภูเขียวครับนี่ครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวส่งเข้าไปติดด้านหน้าครับ แล้วก็ลูกค้าอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากัน นะครับ ส่วนคันนี้ จะไปนครศรีธรรมราชครับ นี่ครับไปนครกันครับคันนี้ ลูกค้ามาดูมาเช็คมาอะไรเรียบร้อยครับเดินทางมาไกลครับ เดินทางจากนครมาดูด้วยตัวเองครับถูกอกถูกใจครับ สินค้าก็น่าใช้คนขายก็น่ารักเออลูกค้าว่าอย่างนี้นะครับ นะครับ นครจะได้หมายเลขคันนี้ไปครับ หนึ่งหกสองสามนี่ นี่ครับคันนี้จะไปนครครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดที่ สั่งออนไลน์เก็บปลายทางมั่นใจได้เลยครับว่า ท่านจะได้รับสินค้าถูกต้องตามที่ตกลงไว้กันแน่นอนครับนะครับคันนี้นครคันนั้นชัยภูมิครับ